และนะสวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกๆท่านนะคะ ก็แอมเองนะคะ วันนี้แอมมา อัดคลิปเป็นคลิปสั้นเหมือนเดิมนะคะ ก็จะมาแจ้งนะคะ เกี่ยวกับการขนส่งของเคอรี่นะตอนนี้ที่แอมส่งพันหอมอยู่นะคะ ก็ด้วยเนื่องจากสถานการณ์โควิดตอนนี้นะคะ เริ่มมีผลกระทบต่อการส่งพันหอมนะคะ มีอ่าหลากมีตกตอนนี้มาสักสิบกว่าจังหวัดแล้วค่ะที่ว่างดรับ งดรับสินค้าส่งนะคะ เพราะว่าของเนี้ยกระจายสินค้าไม่ทันค่ะ ฉะนั้น ฉะนั้นก็ถ้าพี่ๆไหนที่เคยต้องปลูกพันหอมนะคะ เพราะว่าโดยสายออนไลน์ของเราเนี่ยจะไม่ค่อยจะไม่ค่อยเอาของไปสต็อกไว้ค่ะ จะถึงเวลาจะใช้เราก็จะสั่งทันทีใช่ไหมคะ แต่ว่าโดย โดยณตอนนี้ค่ะพี่ขาเราไม่มั่นใจว่าสถานการณ์ข้างหน้าจะเป็นยังไงนะคะ ซึ่งอย่างเมื่อช่วงก่อนหน้านี้ค่ะ อย่างถ้าส่งพันหอมนะคะเราจะใช้ระยะเวลาส่งเนี่ยสองถึงสามวันนะคะ แล้วก็ตอนที่โควิดยังไม่แรงขนาดนี้ก็จะอาจจะล่าช้าจากเดิมเนี่ยประมาณหนึ่งสองวันได้ แต่ว่าด้วยตอนนี้ค่ะพี่ขามีหลายจังหวัดที่กระจายสินค้าไม่ทันนะคะ ฉะนั้น แอมเอง สักครู่นะคะแอมเองก็จะแนะนำพี่ๆว่าต้องเผื่อเวลาสำหรับการขนส่งที่หลายวันค่ะ แล้วก็ถ้าเราต้องการใช้พันหอมเนี่ยค่ะ ก็จะแนะนำให้เอาไปสต็อกไว้ก่อน เพราะว่าโดยราคาก็ถือว่าไม่แรงนะคะสำหรับปีนี้ถ้าเทียบกับทุกปีนะคะ เอาไปก่อนค่ะ แล้วก็ จะมาแจ้งอีกเรื่องค่ะ ก็คือการที่เวลาพันหอมถึงพี่ๆแล้วค่ะ โดยพันหอมที่แอมบรรจุไปจะเป็นกระสอบ ด้านในนี่เป็นกระสอบถุงถุงกระดาษสีน้ำตาลใช่ไหมคะ แล้วก็ด้านนอกนี่จะเป็นกระสอบสีแดง กระสอบตะข่ายค่ะ แล้วก็พอไปถึงพี่ๆเนี่ยค่ะ โดยระยะเวลาที่หนูส่งไปอ่ะพี่หา ก็หลายวันโดยเดิมอยู่แล้วค่ะ หอมเนี่ยจะร้อนอยู่แล้วด้วยเดิมค่ะพี่ ฉะนั้นพอไปถึงใช่ไหมคะ เราออกจาก กระสอบตะข่ายค่ะ สีแดงก่อน แดงจะขึ้นรูปไว้ให้ด้านนี้นะคะ ว่าให้ไว้ประมาณนี้ ไม่จำเป็นต้องไว้เหมือนที่โกดังน้องก็ได้ที่ติดหลังคาค่ะ เดี๋ยวอันนี้จะเป็นรูปที่จากพี่ๆที่เป็นลูกค้าน้องเองค่ะ แล้วก็เขาทำชั้นวาง ไว้ประมาณนี้เดี๋ยวจะขึ้นทางนี้นะคะ เพื่อพี่ๆจะได้มาดูนะคะ ว่าวางอย่างนี้นะ แล้วเวลาเราจะใช้เราค่อยเอาออกจากของเอาออกจากถุงกระดาษเนี่ยค่ะ มาใช้ ไปถึงให้เอาออกก่อนค่ะ เพราะว่าโดยการขนส่งที่ขนส่งหลายวันอาจอยู่ในถุงกระสอบกระสอบกระสอบสีแดงค่ะโทษค่ะกระสอบสีแดงเนี่ยมันก็ร้อนอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าตอนนี้มีอ่าพี่ๆที่ แอมไม่อย่างนั้นแอมต้องแอมไม่โทษพี่ค่ะแอมต้องโทษที่แอมเองว่าแอมไม่ได้แนะนำไปและแอมพอดีแอมช่วงนั้นแอมไม่ว่างค่ะพี่ ก็พอพี่เขามาให้ดูเนี่ยสั่งมาตั้งแต่เดือนหกค่ะ ไปปลายเดือนหกแล้วพอมาตอนนี้จะเอามาใช้หอมหอมเนี่ย อ่าถุงกระดาษเนี่ยระเบิด เพราะว่า เพราะว่าโดยที่เขาอัดอยู่ข้างในมันร้อนอยู่แล้วค่ะ แล้วก็ช่วงนี้ค่ะ อย่างที่เราทราบเลยว่าฝนตกมันมีผลมากๆค่ะ ฉะนั้นเดี๋ยวแอมจะขึ้นรูปให้ตรงนี้เหมือนเดิมนะคะ จะค้างไว้ให้เลยค่ะ แล้วก็ มีข้ออ่าสงสัยตรงไหนนะคะ โทรหาแอมได้นะคะ เบอร์เดิมนะคะ ศูนย์ หก สี่ สาม สอง สาม ห้า สาม หก สาม เลยค่ะ ก็สอบถามได้นะคะ ว่าเก็บรักษายังไงน้องแอมอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ในกรณีที่ สักครู่นะคะ ในกรณีที่พี่พี่ๆหลายท่านยัง ยังไม่เคย ไม่เคยเก็บรักษาค่ะ ก็โทรมาถามได้นะคะ แอมยินดีค่ะ ยินดีแนะนำบอกนะคะ แล้วก็ อ่าตอนนี้พันหอมนะจะเป็นพันหอมถุงกระดาษนะคะ ของแอมที่แอมจำหน่ายอยู่ แล้วก็ เอาไปวางที่แอมบอก แล้วก็เวลาก่อนที่เราจะลงปลูกค่ะพี่หาสมมุติถ้าเราจะลงปลูกแล้ว อ่าแอมแนะนำให้เอาออกจากถุงกระดาษใช่ไหมคะ เบยกับพื้นค่ะ หรือเบยกับกระสอบกระด้งอะไรก็แล้วแต่พี่หาเบยให้เขาคลายตัวก่อน เบยบางๆไว้ค่ะ แล้วก็ประมาณสักครึ่งชั่วโมงไปก็ได้ค่ะ หรือว่าบางท่านเนี่ยจะวาง ไว้ตอนคืนตอนเช้าจะมาจะมาไซส์ก็ได้หรือจะวางเป็นชั่วโมงก็ได้ค่ะ แค่ให้เขาคลายตัวค่ะ เพราะว่า หอมเนี่ยนอกจากที่ตอนนี้เราขนส่งเนี่ยกระสอบสีแดงก็อาจจะใช่ไหมคะตอนนี้เนี่ยอยู่ในถุงกระดาษที่เขาอัดไปแน่นก็เช่นกันค่ะ มันก็จะ ตัวเขาเหมือนงออยู่ค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดเขาได้รับลมค่ะคลายตัวเนี่ย เวลาที่เราเลือกไซส์หอมมันก็จะเลือกง่ายค่ะพี่ เนาะก็ถ้าถ้าถ้าก่อนง่ายๆ คือก่อนจะเลือกลงปลูกเทให้เขาคลายตัวได้รับลมก่อนค่ะ เราจะได้เลือกหอมได้อย่างแม่นยำค่ะ ถ้าไม่งั้นออกจากถุงกระดาษมาเลยแล้วเราคัดเลยเนี่ย มันจะเหมือนแบบเขาจะเหมือนนิ่มๆอย่างเงี้ยค่ะ เนาะให้เขาได้คลายตัวก่อนค่ะ ยังไงก็น้องมาเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วก็ถ้ามีอะไรก็โทรมาสอบถามกันได้นะคะ ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ช่วงนี้โควิดอย่างที่เราทราบค่ะดุมาก ก็เอาสุขภาพไว้ก่อนนะคะ แล้วว่าหลังโควิดเรามาลุยกันใหม่นะ คิดถึงทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ